นขอบเตียง ที่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานกว่าเริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรอกพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซัดยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหลยิ่งรินไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลหั่งเต็มถ้วยน้ำตาไหลหั่งเต็มถ้วยเพราะบ่สวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาโจรบ่มีมนเสือคือสันผู้ดีรักว่าพี่มองมนทนคมของความรักก็เข้าให้จอยหายใจแล้วฟังคนตกเก่งบ่เตยยันเก่งใจบุญหมุนนี้ เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสนอย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักใครนางก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวเบิ่งเลยคือน้องฟังใจนั้นมันคือปกตินักก็ร้องปียึดไปแก่เขาคนอกตรมฉันเศร้า อดทนมาด้วยสัตว์เสือน้ำตาไหลในบ้านสุมือ บนห้องเดือที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี เราหลงเจ้า เออ เออ เออ